เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเอ็ด นาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ สามสิบหก พรรษา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา วิชาลัยดอนกอย วิถีแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน ตั้งอยู่หมู่ที่สอง บ้านดอนกอย ตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ซึ่งกระทรวงมหาดไทย โดยกรมการพัฒนาชุมชนจัดสร้างขึ้น โดยใช้พื้นที่ของโรงเรียนบ้านดอนกอย เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมภูมิปัญญาเรื่องผ้าทอพื้นเมืองของจังหวัด รวมถึงเป็นแหล่งถ่ายทอดองค์ความรู้กระบวนการทอผ้า และเรียนรู้นวัตกรรมให้แก่ผู้ที่สนใจสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ ในการนี้ทอดพระเนตรการเตรียมเนื้อคราม และสาธิตวิธีการย้อมคราม เริ่มตั้งแต่การเก็บต้นคราม และนำครามมาแช่น้ำไว้ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าสู่กระบวนการกวนครามและนอนครามเพื่อให้ได้เนื้อครามสำหรับเป็นวัตถุดิบหลักในการย้อมคราม แล้วเตรียมก่อหม้อย้อมครามด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติอาทิเหมือดแอเหมือดยาวที่ช่วยให้สีผ้าติดทน จากนั้นเข้าสู่กระบวนการย้อมโดยการย้อมสามารถกำหนดเฉดสีได้ตั้งแต่สีฟ้าอ่อนถึงสีกรมท่า ซึ่งกลุ่มทอผ้าย้อมครามบ้านดอนกอยจะใช้ครามฝักงอเป็นหลัก จากนั้นทอดพระเนตรต้นแบบตราสัญลักษณ์ดอนกอยโมเดล ซึ่งใช้ภาพหัวใจที่ประกอบขึ้นจากใจได้เพื่อสื่อถึงความรักและใส่ใจ ในการสร้างสรรค์ผ้าทอมือที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น และใช้สีน้ำเงินเฉดครามน้ำเก้าเป็นสีของตราสัญลักษณ์ ซึ่งสีน้ำเงินสื่อถึงผ้าคราม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของบ้านดอนกอย การไลฟ์สดขายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสมาชิก สิบเอ็ด กลุ่ม ในโครงการดอนกอยโมเดลเฟส สาม และสดผ่านทางเพจ Facebook ผ้าไทยใส่ให้สนุก และเพจโอท็อปสกลละเบอ เพื่อช่วยเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้กับชาวบ้าน นอกจากนี้จัดแสดงผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสมาชิกอาทิผ้าฝ้ายมัดหมี่ย้อมสีธรรมชาติของกลุ่มทอผ้าย้อมครามบ้านคำประมง มีลวดลายที่โดดเด่นอาทิลายโค้งภูพาน ลายกลีบมะเฟือง กลุ่มทอผ้าฝ้ายย้อมสีเปลือกไม้บ้านผักคำภูเป็นผ้าฝ้ายเข็นมือย้อมสีธรรมชาติ ศูนย์เรียนรู้บ้านครามบ้านครามสวลีมีผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมและเก็บย้อมจากครามและสีธรรมชาติ เสนอสนองพระดำริเรื่องการนำสีธรรมชาติมาใช้ในการพัฒนาลวดลายให้หลากหลาย ทั้งยังมีนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับลายผ้าโบราณชุมชนดอนกอย ผ้าย้อมสีธรรมชาติ สีสันจากภูมิปัญญาท้องถิ่น องค์ความรู้เรื่องการย้อมคราม ข้อมูลกลุ่มสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการดอนกอยโมเดล ในการนี้ทรงทดลองทอผ้าด้วยกี่พระราชทาน ในลายต้นกล้วยสลับฟันปลา ซึ่งเป็นลายที่มีพระวินิจฉัยเมื่อครั้งเสด็จไปทรงเยี่ยมสมาชิกกลุ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยกลุ่มมีการประยุกต์การย้อมสีผ้าจากใบครามเป็นใบยูคาลิปตัส ต่อจากนั้นทอดพระเนตรกระบวนการเตรียมเส้นใยการทอเริ่มตั้งแต่การมัดหมี่ใช้เชือกฟางมัดเส้นด้าย เพื่อขึ้นลายก่อนนำไปย้อมล้างและตาก จากนั้นเป็นกระบวนการเตรียมเส้นด้ายได้แก่การกวัก การค้นหูก สืบหูก และการปั่นหลอด รวมถึงการทอผ้า การเสด็จครั้งนี้มีผู้ประสานงานสหประชาชาติประจำประเทศไทยร่วมศึกษาดูงานด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาทรงสืบสานรักษาต่อยอดแนวพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและสามารถรักษาอัตลักษณ์ภูมิปัญญาของคนไทยให้คงอยู่ก็เกิดเป็นโครงการดอนกอยโมเดลที่ทรงมุ่งหวังให้เป็นโครงการกลุ่มทอผ้าต้นแบบมุ่งวางรากฐานการพัฒนาคุณภาพการทอผ้ารวมถึงคุณภาพของเส้นใยการย้อมสีและนำผลิตภัณฑ์ผ้าไปออกแบบตัดเย็บสู่ตลาดในวงกว้างอย่างครบวงจร โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำภูไทยประวัติพนานิคมของราษฎรสี่ตำบลในพื้นที่อำเภอพนานิคมจำนวน เก้าสิบ คน เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีเสด็จไปยังวัดป่าสุทธาวาสตำบลท่าเชิงชุมอำเภอเมืองสกลนครในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเพื่อนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธสุโขทัยธรรมาธิราชองคาพยพศรีอยุธยามหามุนีซึ่งเป็นพระประธานอุโบสถ วัดป่าสุทธาวาสเป็นวัดกลางป่าที่ตั้งอยู่ใกล้เทือกเขาภูพานสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยหลวงปู่เสากันตสีโลธุดงค์มาพักเป็นรูปแรก ต่อมาผู้มีจิตศรัทธาได้ถวายที่ดินและสร้างกุฏิเป็นที่พักสงฆ์จนต่อมาได้ก่อตั้งวัดและได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โดยพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเคยธุดงค์มาจำพรรษาและได้มรณภาพที่วัดแห่งนี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ปัจจุบันเป็นวัดป่ากลางเมืองเป็นสำนักเรียนของพระภิกษุสามเณรในจังหวัดสกลนครและจังหวัดใกล้เคียง